สวัสดีครับ วันนี้ Spoil City สามห้าเจ็ด จะมานำเสนอภาพยนตร์เกาหลีที่มีชื่อว่า Space Sweeper ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือในชื่อภาษาไทย ชนชั้นขยะปฏิวัติจักรวาล เรื่องนี้เป็นหนังฟอร์มยักษ์แนวไซไฟแอคชั่น พิทักษ์โลกตะลุยอวกาศ งาน ซี จี ก็ดีเด่นระดับฮอลลีวูดเลยนะครับ แถมยังดูสนุกด้วย เริ่มเรื่องมาในปีคริสตศักราช สองพันเก้าสิบสอง โลกกลายเป็นสถานที่ที่ไม่เหมาะกับการดำรงชีวิตของมนุษย์อีกต่อไป บรรยากาศเต็มไปด้วยมลพิษ ผืนดินเป็นกรด และต้นไม้แทบจะสูญพันธุ์ไปจนหมด มนุษย์ต้องอพยพหนีไปอาศัยบนสถานีอวกาศขนาดมหึมา ที่กลายเป็นเมืองที่มีชื่อว่า ยู ที เอส ที่นั่นมนุษย์จะได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันเขียวขจี และอากาศที่แสนบริสุทธิ์ แต่เฉพาะผู้ที่ผ่านการคัดสรรทางพันธุกรรมแล้วเท่านั้น ถึงจะเป็นพลเมืองของ ยู ที เอส ได้ เพื่อให้มั่นใจว่าประชากรทั้งหมดจะเป็นคนดี มีความสามารถ และเป็นคนที่ซื่อสัตย์มีศีลธรรมปราศจากอาชญากร ยู ที เอส นั้นถูกก่อตั้งโดยชายที่มีชื่อว่า เจมส์ ซัลลิแวน ต่อไปเราจะเรียกเขาว่า มิสเตอร์เจมส์ นะครับ เขาเป็นอัจฉริยะทางด้านวิทยาศาสตร์ เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก และในปัจจุบันเขามีอายุถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีแล้ว แต่ยังคงดูเหมือนชายวัยกลางคนทั่วไป และขณะนี้เขาได้สร้างโปรเจกต์ใหม่สำเร็จแล้ว มันเป็นโครงการที่จะเปลี่ยนดาวอังคารให้กลายเป็นอาณานิคมแห่งใหม่ของ ยู ที เอส มีสิ่งแวดล้อมที่ดี และมนุษย์สามารถอาศัยอยู่ได้ ตัดกลับมาที่ยานอวกาศเล็กๆลำหนึ่งที่มีชื่อว่า Victory มันเป็นยานหนึ่งในหลายร้อยลำที่ทำหน้าที่เก็บกวาดขยะอวกาศที่ล่องลอยโคจรรอบโลก และเป็นอันตรายอันใหญ่หลวงต่อสถานีอวกาศหรือยานอวกาศทั่วไป โดยยานซาเล้งอวกาศพวกนี้จะนำขยะที่เก็บได้ไปขายที่สถานีโรงงานรีไซเคิลขนาดใหญ่ที่โคจรอยู่รอบโลกนั่นเอง ในยาน Victory มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด สี่ คน คนแรกคือกัปตันจาง สาวสวยแสนดุ และเธอเป็นถึงอดีตวิศวกรหัวกะทิของ ยู ที เอส เธอมีนิสัยติดเหล้า คนที่สองเฮียพักขาโหด ทั่วร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรอยสักที่แสนจะน่ากลัว เพราะเขาคืออดีตหัวหน้าแก๊งมาเฟียใหญ่บนโลก คนที่สามคือหุ่นบัฟ เขาเคยเป็นหุ่นยนต์รบชั้นสูง แต่ตอนนี้ถูกปลดประจำการแล้ว และคนที่สี่คือพระเอกของเรา เขามีชื่อว่าคิมแทโฮ เคยเป็นอดีตผู้บัญชาการกองบินรุ่นบุกเบิกของ ยู ที เอส แล้วภาพก็ตัดมาที่อดีตของพระเอก ตอนนั้นเขายังเป็นเด็กหนุ่มอายุแค่ สิบเจ็ด ปี ในขณะที่เขากำลังลาดตระเวนและเจอเข้ากับยานอพยพผิดกฎหมายลำหนึ่ง เขายิงยานลำนั้นตก แต่กลับพบว่าในยานยังมีเด็กทารกคนหนึ่งรอดชีวิตอยู่ เขาตัดสินใจรับเลี้ยงเด็กทารกคนนั้นแบบผิดกฎหมาย และตั้งชื่อเธอว่าซูนี หลายปีผ่านไป ในที่สุดเขาก็ถูกจับได้ และถูกไล่ออก กลายเป็นคนถังแตกเล่ร่อนไปตามสถานีอวกาศต่างๆ พระเอกพาซูนีใช้ชีวิตเอาตัวรอดไปวันๆอย่างยากลำบาก จนเขาแทบจะละเลยหน้าที่ของการเป็นพ่อที่ดี แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ในสถานีอวกาศแห่งหนึ่ง เกิดอุบัติเหตุโดนขยะอวกาศพุ่งชน ซูนีที่เล่นอยู่ตามลำพังก็กระเด็นหายไปในอวกาศ พระเอกพยายามจ้างทีมกู้ภัยให้ตามหาร่างของเธอกลับมา แต่มันก็ต้องใช้เงินมาก ซึ่งเขาก็จนปัญญาที่จะหามาจ่าย ทำให้ต้องปล่อยเธอลอยเคว้งคว้างในอวกาศมานานกว่าสามปี อีกไม่นานร่างของสุนีก็คงจะลอยหลุดวงโคจรของโลกไป และไม่มีทางตามไปกู้ศพกลับมาได้อีก ดังนั้นทุกวันนี้เขาจึงพยายามทำงานเก็บเงิน เพื่อที่จะได้เจอหน้าลูกสาวของเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะสายไป อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ลูกเรือยานวิกตอรี่กำลังเก็บซากยานอวกาศลำหนึ่ง พระเอกก็พบกับเด็กสาวน้อยคนหนึ่งหลบอยู่ในซากยาน เธอยังมีชีวิตอยู่ พระเอกรีบพาเธอกลับเข้ามาในยาน ทุกคนต่างก็ประหลาดใจว่าเธอคือใคร จนในที่สุดเขาก็รู้ได้จากประกาศของ ยู ที เอส ว่า เธอคือหุ่นยนต์ระเบิดแอนดรอยด์ที่แสนจะอันตราย ที่ถูกสมาชิกของกลุ่ม Black Fox กลุ่มต่อต้าน ยู ที เอส ขโมยไปไม่นานมานี้ และหุ่นตัวนี้มีชื่อว่าโดโรธี ทุกคนตกใจมาก จะนำโดโรธีส่งคืนไปให้ ยู ที เอส แต่พระเอกก็หัวไวห้ามเอาไว้ เขาคิดจะขายเธอกลับไปให้กลุ่ม Black Fox ในราคา สองล้านเหรียญ พระเอกติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์ในมือถือที่พบในกระเป๋าของเธอ และเจรจาเรื่องค่าตัวเด็ก ปลายสายรีบตอบตกลงกับพระเอกทันที แล้วก็นัดเจอกันในสถานีอวกาศแห่งหนึ่งที่เป็นผับ เมื่อไปถึงก็พบชายคนดังกล่าว มาขอรับตัวโดโรธี แต่แล้วการส่งมอบตัวโดโรธีก็ล้มเหลว เมื่อถูกยามอวกาศของ ยู ที เอส เข้ามาขัดขวาง พวกมันพยายามที่จะฆ่าเด็กน้อย แต่ทว่าทุกคนก็ต้องแปลกใจที่เธอมีพลังมหัศจรรย์ สามารถหยุดกระสุนไว้ได้ แล้วพวกพระเอกก็รีบพาเธอหลบหนีไป เด็กน้อยโดโรธีนอกจากจะมีพลังวิเศษแล้ว เธอก็มีพลังแห่งความน่ารักอีกด้วย เธอเป็นเด็กช่างพูดช่างเจรจา ทำให้สมาชิกในยานหลงรักเธอ โดยเฉพาะเฮียพัก ดูเหมือนว่าเขาลังเลที่จะส่งตัวเธอกลับไปให้กลุ่ม Black Fox แล้ว หลังจากนั้นพระเอกก็นัดส่งมอบโดโรธีอีกครั้งที่สถานีอวกาศร้างแห่งหนึ่ง และชายลึกลับและสมาชิกกลุ่ม Black Fox ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เขาคือพ่อแท้ๆของโดโรธีนั่นเอง เขามีชื่อว่าด็อกเตอร์คัง ด็อกเตอร์คังเล่าให้ฟังว่าโดโรธีไม่ใช่หุ่นยนต์ เธอเป็นมนุษย์ เป็นลูกสาวของเขาเอง เธอมีชื่อว่ากลนิม เด็กตอนเด็กๆ เธอป่วยเป็นโรคร้ายที่รักษาไม่หาย ตัวเขาซึ่งเป็นอดีตนักวิจัยนาโนบอทของ ยู ที เอส ได้ทดลองฉีดนาโนบอทเข้าไปในร่างกายของเธอ เพื่อเสี่ยงทำการรักษาด้วยพลังของนาโนบอท อนุภาคจิ๋วสุดแสนมหัศจรรย์ที่มีชีวิตได้แม้ในอวกาศ แล้วเธอก็หายป่วยจากโรคร้าย และได้พลังวิเศษของนาโนบอทมาด้วย เธอสามารถคืนชีพให้กับต้นไม้ได้ด้วยพลังของเธอ และเธอก็สามารถติดต่อสื่อสารสั่งการนาโนบอทตัวอื่นๆได้ ตัดกลับมาก่อนหน้านี้ที่ห้องประชุมของผู้บริหาร ยู ที เอส มิสเตอร์เจมส์ บอสใหญ่ สั่งให้ลูกน้องออกตามล่าตัวโดโรธีมาให้ได้ เขาจำเป็นจะต้องกำจัดเธอ ในวัยเด็กครอบครัวของมิสเตอร์เจมส์ถูกฆ่าตายอย่างโหดร้ายจากกลุ่มอาชญากรบนโลก ด้วยความแค้นฝังใจ เขาจึงอยากสร้างโลกใหม่ที่ปลอดจากอาชญากร เขาจึงได้สร้าง ยู ที เอส ขึ้นมา และค่อยๆทำลายโลกเก่าทิ้งไป ด้วยการแอบทิ้งขยะและกัมมันตรังสีจากการสร้างสถานีอวกาศต่างๆลงสู่โลก และตอนนี้ฝันของเขาในการสร้างดาวอังคารให้เป็นโลกใหม่ก็สำเร็จแล้ว ดังนั้นเขาต้องกำจัดโดโรธีทิ้งไป เพราะพลังนาโนบอทในตัวเธอสามารถคืนชีพโลกที่กำลังล่มสลายได้ มิสเตอร์เจมส์ต้องการทำลายโลกที่เขาแสนเกลียดนี้ไปให้สิ้นซาก ตัดกลับมาขณะที่พ่อลูกได้เจอกัน พวกเขาก็ถูกยานอวกาศของ ยู ที เอส โจมตีอีกครั้ง พวกมันเข้ามาฆ่าด็อกเตอร์คังและกลุ่มแบล็กฟ็อกทั้งหมดทิ้ง จริงๆแล้วสมาชิกแบล็กฟ็อกคือคนงานในสถานีโรงงานรีไซเคิลที่รู้แผนการทำลายโลกนั่นเอง แล้วมิสเตอร์เจมส์ก็เดินเข้ามาพบกับลูกเรือวิกตอรี่ ดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักกัปตันจางและพระเอกเป็นอย่างดี กัปตันจางเป็นคนที่เคยลอบฆ่าเขา เพราะต้องการหยุดเขาจากแผนการอันชั่วร้าย พระเอกในฐานะอดีตทหารเอกที่ทำให้เขาผิดหวังกับการลักลอบช่วยเหลือผู้อพยพที่ไม่ได้ผ่านการคัดสรร เจมส์ให้เงินก้อนโตกับพระเอกเพื่อเอาไปใช้ตามหาลูกสาว และบอกว่าพระเอกก็ไม่ต่างอะไรกับอาชญากรบนโลกที่เห็นแก่ตัวเองเท่านั้น แล้วมิสเตอร์เจมส์ก็เดินจากไป แต่เขาก็บอกลูกน้องให้ยิงยานวิกตอรี่ทิ้งทันที หลังจากที่โลกถูกทำลายแล้ว เขาต้องการให้ทุกคนเห็นความพินาศของโลกที่พวกเขารักกับตาในนาทีสุดท้ายของชีวิต พระเอกตัดสินใจแยกกับทีม เขาตรงไปที่ศูนย์กู้ภัยพร้อมกับเงินก้อนโต เพื่อติดต่อให้ออกค้นหาศพลูกสาว ส่วนกัปตันจาง เฮียพัก และหุ่นปั๊บ ตัดสินใจตามไปช่วยกลนิม แม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม และแล้วก่อนที่ยานวิกตอรี่จะออกไปทำภารกิจ พระเอกก็กลับมา เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อซูนีลูกสาวที่จากไป ทุกคนดีใจที่พระเอกนักบินมือหนึ่งได้กลับมาแล้ว แล้วยานวิกตอรี่ก็ออกเดินทาง แต่พวกยาม ยู ที เอส ที่เฝ้าอยู่ก็ตามไป การรบกลางอากาศเป็นไปอย่างดุเดือด ยานวิกตอรี่สามารถทะลวงมาได้จนถึงสถานีโรงงานรีไซเคิล และเจอตัวกลนิมถูกจับมัดอยู่กับเก้าอี้ พร้อมกับระเบิดไฮโดรเจนที่มีรัศมีทำลายล้างกว่า ห้าพัน กิโลเมตร และไม่มีทางที่จะปลดชนวนได้ เมื่อระเบิดทำงาน สถานีโรงงานรีไซเคิลแห่งนี้จะร่วงหล่นลงสู่พื้นโลก ทำลายทุกสรรพสิ่ง พวกพระเอกตัดสินใจที่จะปกป้องกลนิม โดยพาเธอบินหนีไปให้ห่างจากรัศมีระเบิด ก่อนยานวิกตอรี่จะออกบิน กัปตันจางพบฝูงบินโดรนของ ยู ที เอส เกือบร้อยลำ กำลังบินตรงมาทางพวกเขา กัปตันจางตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากเหล่าสมาชิกยานซาเล้งอวกาศ หนึ่งในนั้นก็คือกัปตันปีแอร์ คนที่ดูเหมือนจะมีใจให้กับเธอเป็นพิเศษ เธอบอกความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับแผนการของมิสเตอร์เจมส์ สมาชิกทุกคนจึงเข้าช่วยกันสกัดฝูงโดรนของ ยู ที เอส ปล่อยให้ยานวิกตอรี่บินหนีไป ในขณะที่ยานวิกตอรี่กำลังจะบินหนีพ้นระยะระเบิด ยานจู่โจมของมิสเตอร์เจมส์ก็มาถึง เขาตามมาสังหารกลนิมด้วยตัวเอง แต่ทว่าเขาก็ต้องแปลกใจ เพราะกลนิมไม่ได้อยู่ในยานแล้ว แต่กลับพบกับระเบิดไฮโดรเจนแทน ใช่แล้วครับ พวกพระเอกซ้อนแผนเขาได้ส่งตัวกุนนิมให้กับกัปตันปีแอร์ก่อนบินออกมา แล้วพกเอาระเบิดไฮโดรเจนมาแทน มันเป็นการตัดสินใจที่ยอมสละชีวิตตัวเอง เพื่อช่วยโลกและกลนิมในเวลาเดียวกัน แล้วระเบิดก็ทำงาน มันรุนแรง ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในรัศมีระเบิด กลนิมที่เฝ้ามองอยู่ในยานกัปตันปีแอร์ก็ร้องไห้ออกมาด้วยความรักที่มีต่อพวกพระเอก เธอใช้พลังควบคุมนาโนบอทที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศให้มาปกป้องยานเอาไว้ แล้วยานวิกตอรี่และพวกพระเอกก็ปลอดภัยจากแรงระเบิด และแล้วแผนการอันชั่วร้ายของมิสเตอร์เจมส์ก็ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ ทุกคนใน ยู ที เอส ก็ยอมรับมันไม่ได้ กับแผนการอันชั่วร้ายนี้ พวกเขาสัญญาว่าจะร่วมกันกอบกู้โลกกลับคืนมา และพวกพระเอกก็ถูกยกย่องในฐานะวีรบุรุษกู้โลก และได้รับเงินรางวัลเป็นการตอบแทนจากภารกิจในครั้งนี้ แล้วในที่สุดพระเอกก็ได้พบกับร่างซุนนีลูกสาวของเขา โดยผ่านพลังนาโนบอทของกลนิม ก่อนที่ร่างของเธอจะลอยพ้นวงโคจรโลกไป กัปตันจางเธอก็เลิกนิสัยติดเหล้าได้ ส่วนเฮียพักเขาก็ลบรอยสักที่แสนจะน่ากลัวออก เพื่อไม่ให้เพื่อนๆของกลนิมกลัว ส่วนหุ่นบัฟได้อัปเกรดตัวเองกับ body ใหม่กลายเป็นพี่สาวบัฟสุดสวย ส่วนกลนิมสาวน้อยแสนวิเศษของเราก็ลงไปช่วยปลูกต้นไม้บนโลกเป็นครั้งคราว แล้วทั้งหมดก็กลายเป็นครอบครัวใหม่ของหนูน้อยกลนิม แล้วหนังก็ตัดจบไป
สวัสดีครับ ถ้าคุณกำลังมองหาบริการจัดเก็บข้อมูลบนคลาวด์และแชร์ข้อมูลภายในทีมงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลประเภท ข้อความ ตัวเลข วันที่ ไฟล์รูปภาพ ไฟล์ พี ดี เอฟ หรือลิงก์บน YouTube เราขอแนะนำ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอ็ม คลาวด์โซน ดอท คอม ที่ใช้งานแสนง่ายแบบสุดๆ คุณสามารถปรับแต่งรูปแบบข้อมูล วิธีการค้นหา และการแสดงผลได้เอง ใช้งานได้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ต และที่สำคัญมีค่าบริการรายเดือนเริ่มต้นที่แสนถูก อย่าลืมไปทดลองใช้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอ็ม คลาวด์โซน ดอท คอม นะครับ